ค่ำคืนนี้ครับ มาดูผลการทดลอง การชำในน้ำนะครับ ก็จะมี กุหลาบหิน แล้วก็ต้นวิก ต้นวิกเนี่ยมันมีกลิ่น หอมเหมือนวิกวาโปรัปเลย เนี่ยกลิ่นหอมมาก เรามาดูครับ ใช่แล้ว มีรากนะครับ นี่คือต้นวิก ใช้เวลา10วันนะครับทำน้ำ นะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ เทคนิคนะครับก็คือเราจะ ชำน้ำนะครับ แค่ ประมาณว่าแตะแค่ขอบน้ำนะครับ จึงทำให้มีราก แต่ถ้าเรา ให้มันจมน้ำเนี่ย มันจะทำให้เกิดการเน่า นะครับเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่ง กุหลาบหิน นะครับ ใช่แล้ว นี่ อันนี้เป็นตัวอย่าง อยู่ในน้ำ มากไปมัน จะไม่ค่อยดีนะฮะ จะเหมือนจะเน่า ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ตัดแต่งแล้วก็ใช้เทคนิคเดิมได้ครับ ขอบคุณครับ